สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการติดตั้ง Google Classroom ในระบบ iOS นะคะ เลือกที่ App Store แล้วก็นะคะก็มาพิมพ์หาค้นหาที่ Google Classroom ก็พิมพ์เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเจอโปรแกรมที่ชื่อว่า Google Classroom แล้วก็ทำการดาวน์โหลดลงมาแล้วก็ติดตั้งนะคะ เช่นเดียวกัน ทีนี้เราก็รออย่างเดียวเลยค่ะ เมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะมาอยู่ที่หน้าจอ เราก็สามารถที่จะกดที่แอป Classroom เนี่ยเข้ามาได้เช่นเดียวกันกับ Android นะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มต้นใช้งานนะคะ เสร็จแล้วก็ให้คลิกที่เพิ่มบัญชีอื่นๆนะคะ เราก็จะใส่ Account ที่เป็น Account ของ @bwit.ac.th ลงมา ก็ทำคล้ายๆกันนะคะกับ Android ใส่รหัสผ่านนะคะ ถ้าระบบเช็ครหัสผ่านแล้วเข้าใช้ได้นะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นการอนุญาตให้แจ้งเตือนนะคะ เรากดอนุญาตค่ะ หน้าตาของ Google Classroom บน iOS ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มสร้างห้องเรียนออนไลน์กันนะคะ สวัสดีค่ะ